สวัสดีค่ะทุกคน เปรี้ยวแซ่บเผ็ดเข็ดฟัน เมื่อนิตยสารชั้นนำ W Korean ได้ลงคลิปของ LISA BLACKPINK กับการถ่ายนิตยสาร W Korean เดือนสิงหาคม โดยรายละเอียดบอกว่าเติบโตไปด้วยกันในนามของ BLACKPINK และเธอเปล่งประกายในนามของ LISA และอีกหนึ่งใบหน้าที่คุณยังไม่ได้ค้นพบศักยภาพพลังงานที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเธอ สาวน้อยที่น่าหลงไหลกลายเป็นราชินีย้อนยุคแน่นอนว่าหลังจากที่คลิปเนี่ยถูกโพสต์ลงใน ไอ จี Story ของ W Korean ก็เรียกได้ว่ามีชาวเน็ตได้พูดถึงความสวยงามและความเซ็กซี่ของลิซ่าด้วยนะคะ โดยเฉพาะกับชุดที่เหมือนที่เธอใส่บรานะคะเพื่อนๆ ก็เรียกได้ว่าตอนแอดมินเห็นครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกแบบเฮ้ยโคตรเซ็กซี่เลย แต่ว่าในความเซ็กซี่นั้นมันยังมีความเท่ที่ลิซ่าเธอแสดงออกมาให้เราเห็นด้วยนะ จนแอดมินก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ดูโป๊อะไรมากมายนะคะเพราะจากการ present ของลิซ่าเนี่ยเธอมาในแนวเท่ๆ cool ๆแนวสปอร์ตมากกว่า อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของแอดมินนะนะคะ แต่ถ้าใดๆเวลาที่แคปออกมาเป็นรูปเนี่ยมันก็จะเห็นความเซ็กซี่ที่ชัดเจน แต่ถ้าเราดูเป็นภาพเคลื่อนไหวหรือว่าคลิปเนี่ยก็แทบจะเรียกได้ว่าคือไม่ได้ดูโป๊นะ แล้ววันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆไปส่องความคิดเห็นของชาวเน็ตที่ได้เห็นลุคนี้ของลิซ่ากันนะนะคะ ความเห็นแรกเขาบอกว่าลิซ่าไม่อ่อนโยนอีกต่อไปแล้ว ลูกสาวเราโตแล้ว ความเห็นที่สองนะคะบอกว่ายกชุดนี้ number one น้อยแต่มากน้องเซ็กซี่สุดๆ แซ่บไฟลุกพลิกหมดสวนยกไร่เพราะเธอ ความเห็นต่อมานะคะเขาก็บอกว่าลิซ่าเบาได้เบาค่ะลูกแม่รู้ว่าหนูโตแล้วเป็นสาวแล้วแต่แม่แม่ก็ห่วงหนูนะ และอีกความเห็นนะนะคะเขาก็บอกว่าร้อนแรงมากยิ่งโตยิ่งสวยทั้ง inner จริตจักร้าน feel สาว J-rock มากชุดสวยหน้าสวยผมสวยเครื่องประดับเลอค่าใดๆงานขนตารูปนี้ปังสุดเราก็มีความคิดเห็นของชาวเน็ตนะนะคะเพื่อนๆที่บอกว่าลิซ่าลุคนี้เธอเหมือนแม่มด ซึ่งพอแอดมินดูเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเธอก็เหมือนแม่มดในซีรีส์อเมริกันเลยนะคะแอดมินอยากจะบอกว่าลิซ่าเนี่ยเธอแต่งลุคไหนเธอก็ปังหมดทุกลุคจริงๆ เหมือนตอนลุคงานบุลการีคัลเลอร์ที่ผ่านมากับผมบลอนด์หน้าม้าตรงกับเดรสสีดำลุคนั้นเธอก็สวยสง่าเหมือนกับแวมไพร์สาวในเรื่องทไวไลท์เลยนะคะ ก็ไม่ว่าลิซ่าเธอจะแต่งตัวลุคไหนเนี่ยก็คือสวยทุกลุคจริงๆแล้วก็มีชาวเน็ตไม่น้อยนะคะที่เข้ามาแสดงความเห็นว่าลิซ่าเธอเซ็กซี่เฉพาะเวลาที่เธอถ่ายงานเท่านั้นแหละ ควรมองว่ามันคืองานของเธอ ซึ่งเมื่อเธอโตขึ้นก็ต้องมีการถ่ายงานที่หลากหลายตามไปด้วย แล้วก็ยังมีชาวเน็ตอีกบางส่วนนะคะเพื่อนๆที่ให้ความเห็นว่าลิซ่าเธอขายความน่ารักสดใสไม่อยากให้ถ่ายอะไรเซ็กซี่เบอร์นี้เลย และสำหรับแอดมินนะคะ แอดมินมองว่าลิซ่าเธอ present ความเซ็กซี่แนวสปอร์ตแล้วก็เท่ๆ cool ๆมากกว่านะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีแต่ความเซ็กซี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะคะ ซึ่งแอดมินก็ชอบลุคนี้ของลิซ่านะคะ และใดๆกับสายตาที่มีพลังของลิซ่าคือดูทุกครั้งก็ต้องชมทุกครั้งจริงๆอะนะคะ เวลาที่เราได้เห็นงานของลิซ่าออกมาเนี่ย คือสายตาของลิซ่าและแววตาของเธอเนี่ยมีพลังมากๆอะนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีค่ะ